หอมเป็นนั่นหอมหอมยาพิษเนาะ
อืม
โอ้เนื้อแน่นดีแท้ กรอบ
ความคิดเห็นหนึ่งจากชาวต่างชาติกล่าวว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเลือกเดินทางกลับมาประเทศไทยซ้ำๆไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหรืออาหารที่อร่อยเท่านั้น แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่ได้รับจากคนไทย ความเป็นมิตรและน้ำใจที่เกิดขึ้นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นสิ่งที่หาได้ยากในประเทศอื่น หลายคนบอกว่าคนไทยไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพราะเป็นงานหรือเป็นหน้าที่ แต่พวกเขาทำเพราะมีจิตใจที่อยากช่วยเหลือและทำให้คนรอบข้างมีความสุข การที่พนักงานร้านอาหารสังเกตเห็นว่าลูกค้าโดนแดดแล้วหาทางกันแดดให้ ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติ นี่คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างและทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่น มีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าน้ำใจของคนไทยไม่ได้มีแค่ในร้านอาหาร แต่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป
อืม
ไม่ว่าจะ
โอ้ยอย่างนั้นอย่างน้อขนาดแบบเล่นสตาร์แต่ก็บ่หาเลย
จำนวนมากที่เล่าว่า
อิหยังครับ
เมื่อพวกเขา
อยู่มันล่ม
ต้มให้เลย
ความคิดเห็นจากคนไทยที่เห็นวิดีโอนี้เองก็รู้สึกภูมิใจ หลายคนมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในวัฒนธรรมไทย คนไทยถูกสอนให้มีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นมาตั้งแต่เด็ก การใช้จ่ายในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หลายคนบอกว่าความเป็นไทยนี้เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษา เพราะเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นและเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก บางความคิดเห็นสะท้อนให้เห็นว่าแม้ประเทศไทยจะมีข้อเสียหรือปัญหาบางอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยยังคงรักษาไว้
โอ้เอ้ามันสิบ่ได้หยำ
คือหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา
มันน้ำปลาแดกกับข้าวกัน
บางความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางไปหลายประเทศกล่าวว่า
หน่อยโพด
แม้แต่ในประเทศที่มีการบริการดีเยี่ยม พนักงานอาจจะทำตามมาตรฐานขององค์กร
โอ้เหนียวติดตุยดีว่าป่นปลาดุกบ่วะ
คือความ
ว่าซ้ำกันกับปลาดุกเลย
ใจจริง ไม่ใช่แค่
เนื้อแน่นก็ปลาดุกอีกแม่
ที่คนไทยสามารถทำให้
เนื้อมันแน่นครับ
ครับ
ลูกค้ารู้สึกเป็นพิเศษได้ โดยที่
ปลาแดกน้ำปลาร้ามันหน่อยครับเติมจักหน่อยครับนะครับ เป็นไฟแช็กเนาะ มันมีมันมีไอ้นี่ ระหว่างนี้เราก็สิไปเก็บหอม
ว่างได้ล่ะ ม่วน
เอาปืนนั่นครับเอามาเล่นครับ มีลูกอยู่บ่อันยังบ่ได้มีเมียนะครับเลยบ่มีลูกครับโอ้แม่งเลย คันมีไผว่าว่าถือกันนี่ยึดเด้อครับ
อืม เดินไปเฝ้าปั๊บปั๊บอยู่ มือเดียวเด้ใส่กันเนาะ
เออเออ
เก็บลูกโดดใส่อยู่บ่
หึ
บ่ใส่ลูกโดด
ตัว
เสียดาย
โอ้ยลืมบอกไปเอาพริกสดมาจีเนาะ
พริกสดเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพริกสดนี่หั่น
บ่แม่นพริกสดใหม่เห็นไหม
โอ้ มีลูกโดดใส่กัน
พูดอะ เอา บ่ได้กินแล้วบ่แม่นบ่
หอมใบเลื่อยครับปลูกไว้กินเอง ซอยไปสักก่อนเอ้ามันไปใส่เลย เฮ็ดดีครับมันยังเหรอ
เฮ็ดนั่นน่ะ ที่ชุดนึงอีกเขียวๆหันบ่เผ็ด
อ้วนสันบ่ เออคุณมีอ้วนสันอีก
เอาบ่ครับ
โอเค
ใช่บ่ บ่ทันแล้ว
บ่ทันเลย
ต้ม หมายถึงใส่อ้อมนะ
โอ้ โห อันนี้ก็เฮ็ดอยู่แล้ว
ไม่คุยแล้วคุยใส่คนหมด อืม อ่อนแล้ว น้ำปลาร้าของเรา นั่นแหละครับใส่ลงไปบ่ต้องกรองครับเพราะว่าเป็นปลาร้าปลาร้า มันก็จะโคเลโคเลดู โอ้แขนตันเลยวะมันบ่ได้หน่อยเด้อคนตัวหนึ่ง
กินได้เบิดบ้าน
กินสองขาบเลย อืมพอดีทีนี้ โอเค
คุณกาเข้าเวียดนามสองรอบครับ
ก่อนอื่นต้องซิมก่อน มันเค็มหรือมันจางจั่งใด
แต่เขมรกับลาวนี่ เข้าไปเพราะอยากแล่นกลับ
อืม จาง บ่ยากครับเรามีเกลือ เอาเกลือใส่ก่อน นี่ น้ำปลา นิดหน่อย ขาดบ่ได้คือผงชูรส ผงนัว อืม ความนัวนี่ใช้ได้สุดยอด <laughs> อืมพอดี สุดท้ายครับหอมโรยลงไป ยากที่สุดคือการใส่ถ้วย อืม
โอ้ทัพพีทัพพี
เปียกล้นพร้อม
เสียดายของ
นี่ครับแซ่บๆบ่เห็นเอาเบิ่งใกล้ๆ โอเคจบข่าว very good.